ญาติโยมทั้งหลายในตอนนั้นเป็นว่าเด็กชายแดงก็ตกลงปลงใจขั้นพ่อแม่ว่าจังสั้นลูกก็บ่ฉินขัดลูกที่ทำตามใจคู่สุแนวคือเว้าพนยาย แนวในมั่นดาเจ้าเห็นดีลูกบ่ว่าบ่เคยขัดจักเถื่อหน้าขั้นพ่อแม่เห็นชอบแล้วหรือสิกล้าล่วงเกินเมื่อเด็กชายหนูแดงตกลงปลงใจจะบวชสามเณรแล้ว ผู้เป็นพ่อก็เลยสิบอกลังสั่งสอนก่อนจะเข้าไปบวชเป็นสามเณรหรือว่าบวชแล้วที่ตั้งตนแบบใด จังสิได้บุญได้กุศลพระอาจารย์คู่สาก็ได้สอนลูกชายก่อนจะนำลูกไปบวชสืบต่อไป บัดนี้ เท่าจานสาวลาลง ลูกตกลงที่ถือเปียสาตกเหตุบอกแจ้งแถลงขอกันแน่นแนว ว่าตาตาดูก้อนแดงลูกแก้วนั้นฟังพ่อสิบรรยายพ่อนั้นดีใจหลายต่อลูกชายเขานี่ลูกได้ทำดีแล้วบ่ขัดแนวโอวาทเจ้าฉลาดอยู่แล้วพ่อขอย่องนั้นยกย่อง นี่จังแม่นลูกพ่อใจพ่อบ่ขืนขาดเหตุของว่าของวัดพ่อสิสอนให้จำไว้เข้าจะไปของผ้ากาสาเพศไหมเจ้าสิได้เข้าใจปฏิบัติถูกต้องงานของเขานั้นเก่าหลัง ท่านผู้ฟังอยู่ในนี่ล้วนแต่เป็นเมธีเคยได้พ่อได้พานเคยเป็นทิศเป็นจานเคยเป็นปราชญ์ฉลาดหูหูน้อยคอยฟัง หามันผิดพลาดพังกันเกินล่วงอย่าถือสาอุเบกขาธรรมาก่อนต่อเดินตอนนี้ฟังว่าจีของข้าเท่าจานสาสิสอนลูกผิดหรือถูกจะเฝ้าเว้าวิจารณ์แล้วจังค่อยจา ฟังเด้อแดงลูกลาฟังพ่อว่าแล้วจำจดลูกคำ เอ้ยนี่แม่นสุนทรบทวิปากคำควันเว้า ลูกพ่อเอ้ยเข้าเจ้าไปของผากาสานั่นทรงเครื่องแพ้สีเหลืองห่อห่มมันคุ้มแล้วไว้ตั้งหลัง เจ้าเย็ดคือแต่ข้างสมัยเมื่อกันเป็นโยมเมียดแต่สมเป็น นี่เราก็ประสงค์เจ้าหอ ศึกษาเรียนรู้ขยันดูสิหูปองเจ้าอย่าขี่ขั้นทองของอันนี้อันนั่นขยันเขานั้นทองเรียน สิกขาบทเจ้าเย็ดแปดเปื้อนดอกเพี้ยนพำกระทำตาม1 2 3 ถึง 10ไม่ค่อยซ้ำเจ้ารวมไว้เรียนนั้นได้เรียนแท้อย่าหล่อแหลตั้งต่ออย่าได้เปลี่ยนคือพอเข้าเมื่อบวชตั้งแต่จี้ทั้งขี่ขานกะแม่นมัน ทั้งขี้ดื้อกับพ้องนั้นจนขี้กากนั้นกินหัวเข้าเป็นจัวนั่นเหลือเกินจิตขึ้นมาเลยลงโอ้ใหญ่พ่อตัวจังหวนพ่อเหตุผลพ่อเลยโอเอาขั้นจิตได้แต่เป็นเบาคงที่ดีกว่านี้แต่การจี้คิดบ่ทัน ซื่อว่าการบวชนั้นอย่าบวชแต่เพียงกายใจหมาย ของทำกับความเพียรเรียนน้อมถนอมตนตรงตั้งจิตตั้งให้ตั้งต่อบาปจะทำกรรมจะก่ออดตะปาต่อตั้งหิริน้อมให้แนบนำ อายต่อกรรมบาปให้ความสวยกลัวเก่งหนูแดง เอ้ยตนทำเองเองเองสวัสดีเจ้าของหัวพอซ้อมดูสวนมือเกือก้อนแกนดอกป่วนแปรนับแต่มือที่สวยกันซ้อมแล้วก็อ่อนใจ สุมือนี้ศาสนาเลยสิหงบ่ได้เพราะว่าขาดคนถือทำแต่เพื่อตามใจกันนีดควงจังมองมัวเป็นเจ้าหัวบุคองพาวบาโสกุบาสิกากะถือด้ามใจห่างเห็นกันไปคนทางเจ้าก็เห็นจังสันคอยก็เห็นจังสี่คติตั้งเจ้าตั้งกัน เพิ่นบอกว่ากันมีเขาเล่าข่อยบ่ปองดองอยู่สวยศาสนากะสิสวยมองคำเจ้าเสื่อมถอยหนูแดง เอ้ยคนดูจริงนับมือน้อยคนถอยนั่นเต็มเมืองบัณฑิตทอหยิบมือกันหมู่พันหลักเต็มบ้าน ขาดละการบ่เห็นแจ้งความเป็นจริงจังได้ต่างนับแต่มือสิเหินห่างคันแม่นเอาบ่ได้กะวังวุ่นมุนสลายเหลือแต่ฝูงน้องอ้ายกันฝูงหมู่เยาวชนสิเป็นคนสู้ซักซอยประคองนั่นไปนาแม่นี่ดีได้หลายศึกษาส่วนที่โอกาสเจ้ายังมีพ่อขอฝากลูกน้อยใจตั้งเจ้าต่อจริงเจ้าอย่าหยุดอยู่นิ่งให้รีบเรียงศึกษาคำ เอ้ยพ่อก็มีวาจาที่สั่งความแต่เพียงนี้ทำไม่ดีเด้อเจ้าสิเป็นแนวก้าวไต่อนาคตการไก่ซองบ่อยเห็นกันมืดมัว กันมัวเล่น เสียมบ่ดีนั่นดอกนา ลูกคำ นอม